ไป
นี่เลย เต่าหน่อย
ล่ะ หึ เอามาตั้งพี่กันนะ
พี่มาทายทั้งผีไหม
ฮะ
พี่มาทายทั้งผี
เอากระเชียงตอนเนาะ
เอาออกไปบอก
จับมาลดมาจับมาลดนะ
พี่มาพี่มาพี่
จับมาลด
เต่าเต่าเต่า
จับมาลด
มึงเต่าหน่อย
มามามาแง้งเลยเนี่ย
ว่าจะนั่งหาเด็กน้อยได้ยังเนี่ย
น้ำหาแผล
ยับออกไม่ได้ยับออก เต่ามันอยู่ใต้รถ
เอามาแต่หึงมาเนี่ย
ใต้มันนี่ทำหลองมันท่วง
มันตกมาทำหน่อยเห็น
เออ น่าประมาณนี้ต้อง
ไป
เอาเตาหน่อยที่งามแท้
เต่า
จับกันนะมือกินข้าวมือกินข้าวมือบ้านนะ
เต่าอันมันมาแต่ใส่ว่ามันอยู่ใต้รถเก่าฉัน
อืม
มือซองมาเลยกันนะ
มีเหล็กอยู่บ่
หืม
มีตัวเลขกับมีตัวนี้ดิ
มีอยู่บ่
ใส่
นี่นี่สองเลขจังสีจังสี
อ๋อ
ได้เบิ่งเอา
มันอ้าปากนั่น
มันอาปาก
ตะกี้ตะกี้สามสี่แล้วก็ซื้อเลขก็ซื้อเลขก็เห็นในเตา
เอามันก็
เต้านี่บ่เต้านี่สามสี่บ่
เออ
ยับออกไหมลูก
เออสามสี่
จ้างก็ซื้อบ่ได้
มีเหล็กอยู่บ่ย่าน
โอ้ยมีแล้วเขาบ่เห็นแล้วเพีย
หาเบิ่งแล้วมันบ่มีมันหันอันสามสี่แม่
บ่มีบ่
นี่บ่เลขเก่า
หาเบิ่งลอตเตอรี่สามสี่บ่มีแม่
นี่บ่เลขเก่า
ก็ได้ก็ได้นี่เด็กเก่าพี่เด็กเกียรติ
ใส่
นี่เลขเก่า
แม่ตอนตอนแม่ลงบ่ายบงมันอ้า
เด็กเก่าตัวนี้ไงนี่
อุ้ยอย่ามา
ปาก
ที่ปากมันลูก
นี่เด็กเกียรตินี่เด็กเก่า
เออ
เออ
อยู่ไกล
เออแม่นอยู่เลขเกียรติแม่นอยู่
เลขเก่านั่นแหละนั่น
ตอนตอนนี้แม่ตอนตอนนี้แม่ไปแบบ
อันนี้ก็เด็กเก่า เอาไว้ฟังไว้สักก่อน
เก้าเกียรติบ่
ไปไปไปจับกระดองมันมา
บ่มันหลงมันนางอยู่มันว่า หน้ามันเบิ่งเต่าสันไปตัดหญ้าหั่น
มันมาจากทางไหนคะนี่โอ้ย
แม่จ๋า
มามาทาง
มาวังตัดหญ้านี่มันไม่นี่สมบั
ลงมาลงมาลูกลงมาพี่
มันได้เก่าอยู่บ่
เออคือเลขเก่านะจับเบิ่งดู เพราะว่าเต่าผู้ใดเอ้ยปะตื้อ
หืม
มันก็ย่าน
เอาเก้าจอหูความตัวน่ะ
อืม หืม
อันเต่าอัน
นี่จอนี่เขาจะ
บ่แม่นเขาเจ้ามาเลี้ยงบ่
เต่าเขาเจ้าเอาอันไปปล่อยแบบ
หมาย
เขาจะหมาย
อัน แบบปล่อยสะเดาะคอเฮ็ดหยังสิแม่มันสิมาเนี่ยมันคือขามกำแพงมาได้เอา
ไปปล่อยสลบปล่อยสลบขามเขาแค่ว่าใดเห็นไหม
จังว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดไม้ไว้นี่นี่
มันมาจากทางใดแล้ว
ไม้ท่านไหนก็ท่านนั้น
คือเข้ามาสิ
แต่ว่ามันคือมาอยู่ใต้
มันไม่ได้
กันนะเบื้องหลังมันกันนะ
รถ
มันไม่ได้ซีอยู่หลังตัวข่อยซื้อตัวนั้นก็ได้สามซีมัน
บ่
บ่
ไม่ได้ซีอยู่หลัง มันบ่มีนี่
อันนี้บ่มีเงินบ่
ลองว่าอันหน้าหน้าเบิ่งอันนี้สัตว์ผลออกมาเห็นเห็นมันไปตัดหญ้าหั่น นี่บ่มันมันสิให้อันนี้บ่ทะเบียนรถนี่บ่
เก้าซี่ดีบ่
แต่นี่วะ
มันอยู่ใต้มอไซค์แหม
เก้าซี่
เอาอยู่ใต้
เก้าซี่
แต่ว่ามีผู้ถามอยู่ดิ เอฟ ซี เขาเจ้าโทรมาอันเขาเจ้า ไอ้ คอมเมนต์มาบ้าน ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แอดมินทะเบียนหยังฟันว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาหาว่าซั่น
มันคือมาอยู่ใต้รถมอเตอร์ไซค์
เอาคือสิหงจักมอเตอร์ไซค์สนุกเอาบ่แล้วกับบ่หงจักว่าคันใดอีหยังจังใดหรอกแต่ว่าเป็นขี่มอเตอร์ไซค์มาหาว่าซั่นทะเบียนรถเท่าใดว่าซั่น ทะเบียนเก้าสี่ใส่
ใส่กันกันคือกันบอล มันคือเป็นตาย้านใจพี่จับ
เอาแต่ว่านี่เจ็ดชัดๆนี่เจ็ด
เออนี่เลขเก้านี่
เจ็ดชัดๆเออนี่เก้าเนาะ
เออ
อันนี้เก้าอันนี้เจ็ด
อืม
แต่ว่าทะเบียนรถแบบเก้าสี่
มันคือดินมันคือกัน
ฮะ มันอยากไปวะ
แต่เก่ามันคือหดเขาคนจับมัน
เนาะ
นี่นะ
เจ็ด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 
มันก็มาอยู่ใต้รถ
กันนะกันนะฟังนิดนึงไหมกันนะ
อืมอืม
ทะเบียนเก้าซีนะครับเด้อทะเบียนรถแอดมินนี่เก้าซี
อันนี้เก้าเจ็ด
แต่ว่าเห็นอยู่เตานี่เก้า เก้าเจ็ด เอาคือห้อนแท้
หอนน้ำแดด
เอาเขียนรถเขาห่มกันพี่น้องซองมือเด้อนะครับเขียนรถเขาห่มซุ้มแม่บ้านเพิ่นเห็นเปลี่ยนเก้าเจ็ดนะครับ เพิ่นว่าเก้าอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่นะครับ เก้าอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่
ทะเบียนเก้า หนึ่งแปดออกไปแล้ว
แต่ว่า หนึ่งแปดออกไปแล้วเนาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าไปแล้วเหลือเก้าสี่เนาะหนึ่งสี่ก็ออกไปแล้ว เหลือเก้าสี่แปดสี่
กำแพงล้อมอยู่คือผ่านมาได้เหรอ
ต้องมาทางหน้าเนี่ย
เข้าประตูบ่
อ่าเบิ่งเทียบด้วยกันครับอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นเลขเก้าครับรูปแม่บ้านเพิ่นเห็นเป็นเลขเก้า มันนี่เห็นเป็นเลขเจ็ดว่าซั่น
ไม่อยู่ประตูบ้านหน้าบ้าน
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ อันนี้เป็นเลขสองอันนี้เป็นเลขสี่ นี่ไหม
อืม
แม่นบ่นี่สองสี่บ่เนี่ย
ใช่
นี่แล้วอันช่องที่สองนี่มันสองบ่เนี่ย อันนี้มันสี่บ่เนี่ย
เบิ่ง เบิ่งบ่ออก
สองสี่ที่เนี่ย สองสี่เขาเลขมีญบุญเด้อชื่อไว้นะ เรียกป้าบุญไหม เพิ่นฝันได้หกโตนะ
เออเก้าเจ็ดชัดอยู่
นี่ เก้าเจ็ดนี่ทั้งเครื่องนี่อ่างล่างนี่สองสี่นี่นี่เลขสี่นี่เลขสอง
ไม่ให้โศกบอกไม่อยู่ใต้รถ
สองสี่ อืมเพิ่นต้องมาให้โชคไหม แต่ว่าทะเบียนรถเก้าสี่หนึ่งแปดออกไปแล้วหนึ่งเก้าออกไปแล้ว
นี่จ้อยอยู่บ้าน
หนึ่งสี่ก็ออกไปแล้ว เหลือเก้าสี่กับแปดสี่ แปดเก้าก็ออกไปแล้ว ที่เหลือก็เหลืออยู่เก้าสี่บัตรที่เนี่ยเพิ่นไปจอยมาเบิ่งกันนะ ให้เพิ่นมามีเคราะห์ มาเบิ่งเตาเบิ่งเตา เร็วๆเอาไปปล่อยก้อนนี่เนี่ย มามาอยู่ใต้มอไซค์ไหม ทะเบียนรถผัดหนึ่งแปดเก้าสี่บาทเนี่ยออกไปเมดแล้วหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ออกไปเมดแล้วเหลือ เออแปดเก้าก็ออกไปแล้ว เหลือแปดสี่กับเก้าสี่
ชัด
พี่น้องอยู่ทางบ้านเห็นมาเนาะครับนี่นี่เก้านี่เจ็ดนะครับตามที่แอดมินเห็นนี่ก็สองนี่ก็สี่ครับ นี่สิออกมาสี่ป่ะเก้าสี่สองเจ็ดเป็นสี่ป่ะ <laughs> เอาแม่นนี่แหละเนาะ เก้าสี่แล้วทั้งนี้นะสองเจ็ดไปทั้งนี้ฮะ
ก็อยู่แต่ จับเบิ่งอันคือดินดิน ฮะ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าสี่นี่นะเนี่ย
มีจอยนักวิเคราะห์มากก่อน
แต่ว่าจุดนี้เห็นเป็นสอง
ผู้คน
ไอ้ไฟวิเคราะห์มาก่อนเนี่ย
คนเบิ่งเลขเป็นไหม
มามาเร็วๆไฟวิเคราะห์มาเบิ่ง พี่น้องอยู่ทางบ้านเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์นะครับเด้อเนี่ย อันนี้ กลุ่มแม่บ้านเพิ่นเห็นเก้าเจ็ด
เจ้าให้โชค
แล้วก็สองสี่
มาหน้าบ้านคอยไหม
มันมาอยู่ใต้รถมอเตอร์ไซค์อะป้า เออนี่มาอยู่มันอยู่ใต้มอเตอร์ไซค์นี่มันหันกินเขาอยู่ก็เล่น
ไปตัดหญ้าหญ้ามาเอาหญ้า
มาซองมันกัน
มาเบิ่งอ่ะหยังอยู่อันใต้รถเจ้าเนี่ยสั่นฉันมาเบิ่ง
อ่ะ
ไปเบิ่งกันนะ
เนี่ยที่บ้านก็แปด เอาไฟวิเคราะห์
มีเลขบ่
อ่ะ
มาให้โชคอยู่บ่ เบิ่งกันนะเลข จับมือไปจับปากมันดิ
เห็นปะ
อืมเดี๋ยวคอยหาเพิ่น
หาก่อน
ดูด้วยสายตา
ได้ปานแล้ว
ถ้าแป้งบ่
ไม่ใช่ป่าบ่อยู่ไม่ใช่ป่า
อืมนี่ปลาเพิ่นไปปลูกมันแล้ว
ฟันแม่นไปทางไหนบ่ เพิ่นไปปลูกมันเด้
ไปปลูกมัน
หมอเลขเพิ่นไปอยู่ อืม นี่มันเลขก่อนเก้าก่อน เลขเก้าเลขเจ็ดบ่
อืม
เลขแล้วแต่
สี่
ฮะ
โอ้ห่อนห่อน
สี่
ซี
อืม
น่าเห็นปะป้าจ้อยก็เห็นเป็นซีโยนแถว
สี่
นี่ใส่
ที่สอง
อืม
นี่ตัวนี้ตัวนี้น้องเห็นเป็นซีตัวนี้เห็นเป็นสองเนี่ย
อืม
แปด
อืม
นี่เห็นบ่นี่สอง
สี่เจ็ดนี่
อันนี้ซี
เอาแป้งบ่ทาแป้งเพิ่นบ่
เดี๋ยวเขาก็
จะไปจับไก่ป่าก็เพราะว่าสิ่งดีดีนะปริยาน
เดี๋ยว ลงข้างหลังกัน
นี่บางนี้คือเลขสามแม่นี่แม่
เออ
เนี่ย
ข้างหลังบ่บ่ได้เบิ่งข้างหลัง
คือเป็นเลขสามนี่มันว่าดำๆเห็นปะ
เห็นที่ตลาดมาเป็นตัว
มันบ่เป็นตัวบ่
บ่ชัดนะ
อืมรสชาติ
ชัดบ่
เก้าก็เป็นแปดตรง
จักเป็นหยังนี้เนาะเต่าก็เป็นเต่า
เก้าเป็นแปดเป็นเก้านั่น
เต่าก็เป็นเต่า
เก้าเป็นสี่มีซิมมาใส่ปะเอ้ยมีซิมมาซองนั่นน่ะ
เขามาเมื่อเช้านี่บ่นี่
มีสิ่งคนบ่มักเลยค่ะ
บ่ให้ข้าบ่ถึงเนาะบ่แม่นว่า
บ่มักเลขของถืออยู่บ่เซาติ
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่า
เพิ่นนั่นเพิ่นเบิ่งเลขบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นอันถืออยู่
มาคือ นี่ตะวันเป็นตัวใดมันเป็นตัววันนี้
ใส่
อืม
จากแล้วเป็นตัวใดแล้ว
อืม
ป้าเห็นเป็นตัวใด
วันเลขเก้าเลขเก้าเลขสี่
อืม
เดี๋ยว นี่มันคือหก นี่นั่งเดี๋ยวคนหนึ่ง
หืม
นี่นั่งเดี๋ยวคนหนึ่งเบิ่งเป็น คือข่อยนี่ข่อยข่อยว่าบ่มั่นใจเจ้าของข่อย อ่านบ่เป็น
เอ้า จะเปิดโทรศัพท์ทำไมก่อน
เอาสิไปยัง
เดี๋ยวรถกลับขึ้นมา ตามประตูหน้าบ้าน
เห็นบ่
นี่บอกประจานเรื่องสิมาหายตัวนี้บอกว่ามันมาอยู่ใต้
ก็สิว่าแม่นน่ะบ่
มันมาอยู่ใต้รถเนี่ย
เห็นบ่ห้างเพิงเขาอยู่ อันตะแกรงรถทั้งหน้า
เดี๋ยวมาอยู่ทางนี้ก่อน
อ่า แม่มันอยู่หมองตั้งไอ้
ผู้เบิ่งเพิ่นสิบ่เห็นคัก
ตั้งอันหมองขาตั้งเนี่ย
นี่บ่ ตั้งพัดตั้งบ่มี
เอออยู่หม่องขา
เออ
บ่
ตั้งนะ
บ่มีบ่อยู่นี่
นี่พอดีละเลขอ่ะ
เพิ่นเออ
นี่นะครับเด้อทะเบียนรถนะครับ
ออกดีอยู่ได้ละเก้าซี่นะ
เออ
เต่าน้อยเพิ่น คานมาเพิ่นมาอยู่ใต้ท้องรถนะครับช่วงเช้ากำลังกินข้าวนะครับ ช่วงกำลังกินข้าวอยู่ นะครับ เพิ่นกับคานมามาอยู่ใต้ท้องรถคันนี้นะครับซึ่งเป็นรถแอดมินเอง นะครับก็มีผู้สอบถามแอดมินมาอยู่ว่าทะเบียนรถมอไซค์เท่าใดนะครับทะเบียนมอไซค์นี่สี่หนึ่งแปดเก้าสี่นะครับกันสิไล่ตามว่าเคยให้โชคว่าก็ให้โชคมาตลอดนะครับ หนึ่งแปดก็ออกไปแล้วหนึ่งเก้าก็ออกไปแล้วนะครับหนึ่งสี่ก็ออกไปแล้ว บานี้เหลือ เก้าสี่ กับแปดสี่ นะครับ เหลือเก้าสี่กับแปดสี่แปดเก้าก็เคยออกไปแล้ว เหลืออยู่คู่เดียวนี่ล่ะเหลือเก้าสี่นี่ล่ะครับก็มีผู้สอบถามแอดมินมาอยู่ว่าทะเบียนรถมอไซค์เท่าใดนะครับทะเบียนมอไซค์นี่สี่หนึ่งแปดเก้าสี่นะครับกันสิไล่ตามว่าเคยให้โชคว่าก็ให้โชคมาตลอดนะครับ หนึ่งแปดก็ออกไปแล้วหนึ่งเก้าก็ออกไปแล้วนะครับหนึ่งสี่ก็ออกไปแล้ว บานี้เหลือ เก้าสี่ กับแปดสี่ นะครับ เหลือเก้าสี่กับแปดสี่แปดเก้าก็เคยออกไปแล้ว เหลืออยู่คู่เดียวนี่ล่ะเหลือเก้าสี่นี่ล่ะ
มันหลงโทรมาดิพวกคุยโทรมา
บอก โอ้ยอันนั้นอยู่ในรถ จะบอกมันเอาดีล่ะ เอารับนะ
บ่บ่ได้รับสายโทรศัพท์ก็มา
ใส่เอาเตามาเบิ่งกันนะมาเทียบใส่กันไหมกันนะ เทียบใส่กันไหมเนาะ นี่ครับสำหรับเตา ท้องเตาเนาะเอามาจ้องท้องเตา ตัวนี้ มีแม่บ้านเพิ่นเห็นเป็นเก้านะครับตัวนี้เป็นเจ็ด เป็นเก้าเจ็ดเพิ่นว่า แต่ว่าแอดมินเบิ่งมาหม้องนี้เห็นเป็นเลขสองครับเลขสองตัวนี้เห็นเป็นเลขสี่ นะครับ
โทรมาหาหน้าอยู่บ่
เป็นสองกับสี่นะครับ
เอออยู่นี่ละ
อ่า
ทั้งสองขา
เอามือมากบกัน
มือมากบกันนั่งได
อันนี้
เต้าน้ำโชคดินี่แหม่
ประสานกันนั่นนั่นเห็นไหม
แต่ว่ามันเป็นไอ้มันเป็นอย่างมันคือจังเอาเอาเดี๋ยวเอาออกขาเอาอย่างนั้น
เออขามัน
เตาธรรมดาเขาจับแล้วมัน
มา
เอาจับนี่เต้าสิหดเข้าไปดิเนาะ
สิหดเข้าไหม
อืมมาถึงห้องต่อไปอันนี้มันเอามือมาประสานกัน
ตอนมาเบิ่งอันมันก็
อืม
มันจะแวะ
ธรรมดาต้องหดเข้าไปอันนี้
อืม
เตามันมีจักเล็บเตามันมีจักเล็บอยู่นี่เออ
มีแต่จากไปเนาะ
หาที่
เต้ามีหาเรียบ
โอ้
เป็นหานิ้วคือคนนี่ตอนนี้
ธรรมดาเฮาเขายังสี่มันเห็นเข้าไปเลยมันมาหกนั่น
นั่นล่ะ จับมาได้กันนี่
อืม
ตอนนั้นเรามาส่องจับเขาย่างเขาเลยบ้าง
เนี่ยเห็นบอล
โอ้ยเลขเก้าเจ็ดคือชัดแต่ปะ
เอาเอามือประสานกัน
ก็เลยบ้างใหม่
เก้าเจ็ดกับชัดสองสี่กับชัดได้หนึ่งนะเลี้ยวไปแต่พี่แม่มึงนะ
แม่นอยู่ อืม
เมื่อเห็นสองสี่
อืม
เนี่ยแถวที่สองนั่นแม่ อืม มีสองมีสี่
บอก
อืมอืมเจ็ด
เห็นแต่เก้าเจ็ดนี่แล้วมันชัด
เก้าเจ็ดกับชัดนะ
เก้า
เก้าเจ็ดกับชัด เขาก็กวางบางที่ก็ได้ตัวนี้เก้าสี่ซื้อไปน้ำทะเบียนรถกับน้ำก็ได้นี่เก้าสี่สองสี่
มันเป็นช่องตัวนั้นเนาะ
สองเจ็ดเก้าเจ็ด
สี่ช่อง อยู่ด้านหลังมันมีบอกอะจอย
บอกนี่ยังบอกนี่เราจะมา
มันเนี่ยขาเนี่ย
อืม
ประสานกันคาน เอามันนบกันมันเป็น
มัน มันอย่างมันคนเบิ่ง
แปดแปด
มันรวมกันบ่
แปดแปดบ่ สี่สี่
ขาหน้ากับขาหลังเป็นรวมกัน
มันนี่ล่ะ
เออ
กลางออกมาค่าที่เลย
เอาหันแม่น
อ้าวขาหน้าขาหลังมารวมกันต
เออหันแม่นันี่
วนี้กับสี่เจ็ดตัวนี้กับสองเก้าเนาะ
หันแม่นอีดีเอาเออ
เอาหลังไปรวมหน้าเนาะ
หันแม่นอีดีเอาไปค้ำกันกันนะ
อืม
โอ้ย
แต่แม่นเอาเอาทั้งหลังไปรวมทั้งหน้าเนาะ
จังไรจะกลางออก
สมมติเอาอันนี้มันเก้าเจ็ดสองสี่มันว่า
อืม
คันเอาทั้งหลังไปรวมทั้งหน้ากันนี่ก็สองเก้าอันนี้ก็สี่เจ็ดตัว
อืม
เห็นไหม
อืม
เอามันก็
เอาอันแม่นเอาประสานกันกันนะ
นั่นเดี๋ยวไปอีกแล้ว
เอาประสานกันอีกแล้วเร็ว
คือสั่งได้แท้
เอาเหยียดออก
คือสั่งได้แท้นะ
เออ
หันที่เขาอีดีก็ได้ เอาหันบ่แม่นหดเขาเอา
จับไว้มันก็ดิ้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้เพิ่นซองเบิ่งคักๆก่อน
ดีดิ
เลขเก้าเจ็ดชัดเท่านี้นี่ไหม อืมเก้า
อืมชัดดีดีนะ
เจ็ด อันนี้สองอันสี่ให้ชัดนี่สี่นี่แต่ว่าตัวน้อย
อืมตาตาตาข่อยมั่ว
แต่ว่าเก้าเจ็ดนี่ชัดแฮง
ตาข่อยมั่วข่อยก็ยังอันนี้
เต่ามาจากไซบุรูครับมาอยู่ใต้รถมอไซค์อยู่บ้านแอดมินนะครับ
ดึง
นี่จะเข้าไปในบ้านมันไม่ให้
เต่าน้อย
ดึงข้างห้อยเข้าไปแล้วมันเขาได้
แม่นนั่น <laughs> ถ้ามันเปิดประตูไว้ติ
อืม
ยันมาแล้วมาขาบเพิ่น
ข้างสอด
เอาให้เพิ่นเบิ่งคักๆกันนะ ขั้นถือไป
เอาถือเลย
เอาว่างลงสิล่ะ
มันขั้นถือสีวางลง
อืม
เนี่ย
ว่างแล้วเราก็สิ
เพิ่นเบิ่งคักๆเนี่ย
โอ้
คือบ่อทางหลังทางหลังขึ้นบ่มีติ
เก้าเจ็ด
ข้างหลังบ่มีคนละ
เต่านำโชค
ตรงนี้สองสี่ เก้าเจ็ดแล้วมันชัดครับ
เอาลงเอาลงเอาไงดูไรเนี่ยนะ
อืมอยู่รอรถ อันนั้นจกปาก
ความลง
นี่นะครับเด้อ เก้า เจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด อันนี้เห็นเป็นสองสี่ สองสี่ เอาไปสองเก้าก็ได้ สี่เจ็ดก็ได้เก้าสี่เก้าสอง นะครับเวียนกันก็ได้นะครับนี่สี่ตัวอยู่นี่ที่เห็นเลขนี่มีสี่ตัวนะครับเด้อ สี่ตัวแต่ว่ามาเทียบกับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คันที่เพิ่นมาอยู่ทางใต้นี่เป็น หนึ่งแปดเก้าสี่นะครับเป็นรถของแอดมินเองเด้อนะครับ
เอฟซี
มีคนถามอยู่ว่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของแอดมิน ทะเบียนหยัง
เอาเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่มื้อนั้นหาซื้อหนึ่งแปดสี่เออหนึ่งสี่แปดหาซื้อลอตเตอรี่มื้อ
เมื่อนี้ก็ให้เบิ้งครับ ฮะ
หนึ่งสี่แปด
เนาะ
บ่มี
คันสีเบิ้งคันสีเบิ้งซี่ทะเบียนนี่ออกไปแล้วสามงวดสี่งวดครับหนึ่งแปดก็ออกไปแล้วหนึ่งสี่ก็ออกไปแล้วหนึ่งเก้าก็ออกไปแล้ว
ได้ศูนย์สี่แปด ก็ได้ศูนย์สี่แปด
แปดเก้าก็ออกไปแล้วนะครับ
มันจะมาบ้านเฮาบ่
บัดนี้ก็เหลือเก้าสี่กับแปดสี่นะครับ
โอ้
เหลือเก้าสี่กับแปดสี่ เอา พี่น้องลอง ย่างหาเบิ้งเลยเด้อหรือสิเบิ้งผ่านซื้อก็ได้นะครับหรือพี่น้องฝันเกี่ยวหรือว่า มีความรู้สึกว่าเป็นแต่เป็นโชคลาภก็ ลองนำไปพิจารณาเบิ้งนะครับเอาป้าจับไว้กัน เดี๋ยวสิ สิท้ายใส่กันสิท้ายรูปใส่กันนะ เก้าเจ็ดและสองสี่นะครับเห็นอยุเตานะครับแต่ว่าทะเบียนรถเก้าสี่ครับ อืม อ่าเห็นแล้ว ยังบ่เบื้องหลังเตี้ย
นี่มือประสานกันนี่มือประสานกันดีวะนะ
ข้างหลัง
ทั้งหลังเบื้องบ่ออกเบื้องบ่ชัดเห็นไหม
ถ้า บ่ออกมันบ่เป็น
มันดำไปน้ำกันเนาะ
มันดำหมดเลย
อันเต่าหน่อยมันได้ไอ้หลังบ่แตกเนาะก็เลยบ่
อืมบ่มีลาย
เลยว่ามีลาย
อ่า
เอาไปปล่อย
ทั้งหลังสรุปว่าบ่มีลายคันมีลายคันนั่นก็แสดงว่าเฮาบ่มีโชคแต่ว่าเพิ่นมาบ้านจังซี่โชคแน่นอนนะ
อืม มันจะมาให้โชคนะ
เพิ่นมาให้โชคเด้นี่เต้าเข้าบ้านเนี่ย
แต่ว่ามีขี้ดินมีหยังมัน
อ่าอ่าอ่า
อืมข้ามดินเปียกมากเลย
คันพาสิดินมาตัวเนี่ย
อืม
เอา นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จะโศกทมานโศกโศกมันมาน้ำ
ตาม